เอาต่อไหมเนาะในต่อเหรอ
เต้นได้ดอก
ไอ้สิปิดบลูทูธแบบเนาะ
ไอ้ยะเอ้ยะเอ้ยะเอ้ย
ผมมีเพลง
ไม่ได้งอเสียงเพลงเลย
เต้นเต้นเต้น
บ่ได้งอเสียงเพลงเลยเต้นน่ะ
เต้นเต้นเต้น
ตัวเปิดบ่ได้สน
เต้นเต้นอ่ะเต้นเต้น
มันก็วิวตัวน้อยก็คือ เนาะ
บอกให้เต้นก็ เต้นเต้นเต้นเร็ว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 
เดี๋ยวบางหนาวพร้อม
เต้นเต้นเต้น
คิดมันเห็นงานวันจันทร์เหรอ
เต้นเต้นเต้นอ่ะเต้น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 
เอาว่าที่
เต้น
เอาว่าที่สวยนี่
เต้นเต้น เต้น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 
นายเปิดและบอก
ยัง
มันก็บ่ได้นั่น
เปิดแล้วเปิด
วิทยาลนายแม่เปิดมา
เดี๋ยวบางหนาเซ้ยว่ะ
เดี๋ยวหอดทั้งสอง
บ่ปวดคอบ่
ไข่ต้มไว้
เป็นจังได๋ก็บังคักเดี๋ยวเป็นจังได๋ ฮะ
จนว่า
ฮะ เอาแล้วเอาแล้วเอ้ยอะเอ้ยอะเอ้ย
เต้นเต้นเร็ว
เอาเอาเลยเว้ย โอ้ง่วงหาเสียงเว้ย <laughs> ง่วงน้ำเสียงเนี่ยวะ
หาเสียง
เออ เอาแล้ว
หมู่บ้านนี่
ตายบาดนี้นี่ ว้า เห็นไหมกล้องไหม เฮ้ย พี่กล้อง โอ้ยข้าดำอยู่เว้ย
เต้นเลย
และเห็นแต่เขียงบ่มีซา โอ้ยหาไผ มันมาต้ม โอ้ยหาไผ มันมา ต้ม
เอา เอาไปตั้งร่างเนี่ยนี่ง่วงน้ำเลยเว้ย <laughs> ง่วงน้ำแล้วง่วงน้ำแล้ว
เออเออ
ไอ้ยา
นายบ่ได้ขนมมาให้แม่บ่นาย ขนมฝอยทองฝอยหยัง
เดี๋ยวมันเดี๋ยวน้ำเจอ
ให้เราขวดน้อยก็บ่ได้
โอ้ยนอซา นอซา
บอกไว้ให้แล้ว
ไหวมืออื่นบ่ ไหวมืออื่นบ่
สงกรานต์ ที่กลางป่า กลางให้
มีเบียร์อยู่เปิดเบียร์ก็ได้
แม่ก็มีเบียร์อยู่
เออ
บัวท่ากินในบนมือบนขึ้นวะ
เลี้ยงพญาอำ
มีหาขวดอะไร
เออเราหายไก่ตัว กับเขา
ปันกันแน่อย่างงอแงหลายลูกสูแต่สูกันบ่
เอาเลย
บ่เศร้า
จะ
ผู้บ่ว่านั่นเจ้าเขาเผาเอา
จะ โอ้หัวขวาไป
ไปเรื่อย
เอามันคือมาเต้นบัดนี่
ไล่เหื่อยย่างย่างสูกับว่างเนี่ยบาง
ฮะ ปักลาตื้นแขกดิปักลา
ผู้ได้มันเฮ็ดนำตำเขียงสูกะเลี้ยงตามคิว
<laughs> ว่าล่ะ โอ้ย
อ่ะยิ้มยิ้มแล้ว
ลมเอ่ยลมเอ่ยลมจะผู้ลมพันไม่พัด
ยิ้ม
เอ้ยอะเอ้ยอะเอาเลย
มาละพัด ซาหาน้องไอ้จอยอยู่เทียงฟังเสียงเขาเคียง
<laughs> เลือดมันแรง <laughs> ไม่บอกละเลือดมันแรง
สอยไว้จุนพูน
เอา
พูนเขียงจานพาน
โจ๊ะโจ๊ะ คักโง่ ดังกับว่าดังตากับว่าตาเอา เบิ่งเจืด เบิ่งบ่เจืดได้วะ จังดิโฟกัสหม่องใดก่อนระหว่างดังกับตา
ว่าสิจำจากคำหวานว่าสิจำจากคำหวานลมเจ้ากำมาผ่านพัดไป
โฟกัสมั่วเลย โอ้ข้านเกียกคักแต่ว่า
เดี๋ยวเด้อ
ใส่หนอว่าให้สร้างหลายนอหาว่าให้มาสร้างหลายนอหาอยากกำขาฟาดแต้นหูแววพองวิน
ยังจะกวด เอามาเปิดใส่
ลมปินลินทั้งวินทั้งจมมาสร้างลมแท่นออยากจับหมอใส่เคียงจนเลือดเอียงเขียงเป้าเอาหอยเอามาซอยเม็ดสู่ขันเบิ่งกูพ่อมอยซอยอย่าง
ออกมาไหนเหรอ
เจ้ายังเปิด
เดเทลงถูกเป้าหอดบ่มีมองเว้าเงาแง่เล่นหากัญชาเขาว่าเป็นยาเสพติดอย่าได้พากันคิดเสพติดพิษแรง
ก็เอา
แหมนอนเกียกเลยว่ะที่นี่
เสพเข้าจะลงเหล่าแสลงไม่ได้เสพลมแดงเรี่ยวแรงลนลาอย่ามากัญชาอย่าฝิ่นกับทั้งเฮโรอีนและผงขาวกล่าวเปลี่ยวสักวันท่านจะต้อง
แม่งกูโผกเป็นไห้เลย
ไอ้ยะ
เฉลียวสักวันท่านจะต้องเฉลียวของมันน้อย
ไอ้ยะ ขันมาพี่ขันมาขันมาขันมา
ก็ติดตัวตามมาขายหน้าน้อยหน้านอนพ้นห้องขายหน้านอนละหน้านอนพ้นห้องเงินขายของอยู่บ้านละพระราสื่อแต่ซัก
ขันมาเลยขันมาเลย ขันมา ขันมาเลย เพื่อนน่ะโอ้ยสองเหลี่ยมก็สู้
คนไทยหน้าละหน้าเฮียเสียของล่องมังดูคูบาล่องมังดูคูบาเข้าไปหาซาติวหิวจนลมไอ้งมหาเศร้ามุนสูดจนมนมึงหึงจึงตามใส่เคียงหาแต่เรื่องแต่เรื่องไผ่เสียงเคียงโตได้แตงโมบังไปสั่งบ่อายซาติว
<laughs> เกี่ยวสองเหลี่ยมก็สู้ว่ะ โอ้ยิ้มเซยเว้ย เฮิดน่ะเฮิดน่ะ เฮิดน่ะยิ้มน่ะ เดี๋ยวน้ำลายแล้วเดี๋ยวน้ำลายแล้ว
สร้างบ่อายโอ้ยสา โต
หมดขวดนึง ตายบ่ ใส่ลูก เหงื่อออกไขมันออกกินแล้วก็บ่อ้วน